ต่อจากโพสต์ที่แล้วที่เราได้รู้กันแล้วว่าค่าความสูงจากระดับน้ำทะเลนั้นคืออะไร แล้วนำไปใช้งานกับอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาใช้งานฟังก์ชัน Level ที่เอาไว้ใช้สำหรับหาค่าความสูง เพื่อนำไปวางแผนการลำเลียงน้ำจากที่สูงกันนะคะ ในเริ่มแรก กดที่ปุ่ม Level สีดำนะคะ จะพาเราเข้ามาในหน้าแผนที่ เราก็ทำการเลื่อนหาตำแหน่งไซต์งานของเราเลยค่ะ ในที่นี้ก็จะอยู่ที่ภาคเหนือกันนะคะ เมื่อมาถึงไซต์งานของเราแล้วก็ทำการหาตำแหน่งความสูงในจุดที่เราต้องการค่ะ คือให้เราทำการเลื่อนหน้าจอให้ตัวเล็งไปตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะหาความสูง กดปุ่มบวกสีส้มที่อยู่ทางด้านล่างค่ะ จะได้เป็นจุดจุดหนึ่งขึ้นมา ทีนี้ถ้าเรามีหลายตำแหน่ง เราก็ทำซ้ำวิธีเดิมค่ะ เลื่อนแผนที่ให้ตรงตัวเล็ง แล้วกดปุ่มบวกไปเรื่อยๆค่ะ จนเมื่อ mark ตำแหน่งที่จะหาความสูงให้ได้เรียบร้อยแล้ว กดที่ปุ่ม Level ทางด้านข้างปุ่มบวกสีส้มค่ะ ระบบจะค้นหาความสูงของแต่ละจุดมาให้ ซึ่งมีหน่วยเป็นเมตร ในกล่องข้อความสีดำที่อยู่เหนือจุดจะบอกค่าความสูงของพื้นที่ ซึ่งจะเห็นตัวเลขทางด้านบนกับด้านล่างนะคะ เมื่อเราเลือกจุดไหนก็ตาม ตัวเลขทางด้านบนของจุดที่เราเลือกเนี่ยจะกลายเป็น0ส่วนจุดอื่นๆ ตัวเลขด้านบนจะเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือจุดอื่นได้มีการเปรียบเทียบค่าความสูงกับจุดที่เราเลือกค่ะ โดยค่าบวกนั้นก็คือ จุดนั้นอยู่สูงกว่าจุดที่เราเลือกไว้กี่เมตร ส่วนค่าลบก็คือจุดนั้นอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเลือกไว้กี่เมตร ส่วนตัวเลขที่อยู่ทางด้านล่างก็คือความสูงจริงๆของพื้นที่จากระดับน้ำทะเลค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ค่าความสูงของแต่ละจุดมาแล้ว หลังจากนี้ก็จะนำค่าพวกนี้เนี่ยไปวางแผนโครงสร้างลำเลียงน้ำจากที่สูงกันได้แล้วค่ะ